สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณครูทุกท่านเข้าสู่ EDUCA Cafe Podcast คุยกันภาษาครูครูกับดิฉันนิพาพรกุลสมบูรณ์หรือครูนี้นะคะ วันนี้เรามาด้วยเรื่องที่หนักกันหน่อยค่ะ เป็นเรื่องผลจากงานวิจัยทั้งในอดีตและปัจจุบันที่กำลังค้นหาผลกระทบจากวิกฤตการณ์ COVID-19 ที่มีต่อเด็กๆของเราในเชิงจิตวิทยา ซึ่งนี้จะมาเล่าให้ทุกท่านฟังค่ะ เนื้อหาเหล่านี้เรียบเรียงมาจากบทความ A Drastic Experiment in Progress: How Will Coronavirus Change Our Kids จากเว็บไซต์ hlingerreport.org ในหัวข้อวิกฤต COVID-19 กับผลกระทบต่อเด็กทั่วโลกที่ยังไม่มีใครรู้คำตอบ เป็นที่ทราบดีนะคะ ความโดดเดี่ยวทางสังคมที่เด็กๆทั่วโลกต่างกำลังเผชิญ ว่าโรงเรียนจะต้องปิด แล้วก็หยุดเทอมกันยาวจากวิกฤตการณ์โควิดในครั้งนี้ ไม่ต่างอะไรกับการทดลองครั้งใหญ่ที่สุดของโลก แน่นอนต้องสร้างผลกระทบหลายเรื่อง แล้วก็อาจจะร้ายแรงต่อเด็กๆ ที่น่ากลัวที่สุดก็คือเรายังไม่รู้ว่าเหตุการณ์นี้จะไปสิ้นสุดเมื่อไหร่ และผลกระทบนั้นจะส่งผลต่อพัฒนาการหรือเปลี่ยนแปลงเด็กๆไปมากน้อยเพียงไหนตลอดชีวิตของพวกเขาในอดีตนะคะมีงานวิจัยมากมายที่พูดถึงผลกระทบของเด็กที่ถูกแยกออกจากพ่อแม่หรือว่าเพื่อนตามสถานการณ์ต่างๆ เช่นการอพยพของเด็กหลายล้านคนจากกรุงลอนดอนและเมืองอื่นๆ ไปอยู่กับพ่อแม่อุปถัมภ์ในแถบชนบทของประเทศอังกฤษ ในช่วงสงครามโลกครั้งที่2 แอนนาฟรอยด์นักจิตวิเคราะห์ทำการวิจัยและระบุว่าเด็กที่ได้อยู่กับครอบครัวในช่วงที่มีการทิ้งระเบิด จะมีความทุกข์ในใจจากสถานการณ์ดังกล่าวน้อยกว่าเด็กที่ถูกส่งไปที่อื่นมากๆเลยนะคะ นอกจากนี้ยังมีงานวิจัยของจอห์นโบบี้กล่าวถึงเด็กที่ต้องอยู่ห่างจากครอบครัว เพราะว่าต้องรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลเป็นเวลานานๆ ผลการวิจัยพบว่าการสร้างความผูกพันหรือว่าทฤษฎีความผูกพันที่เน้นย้ำเรื่องสายสัมพันธ์ระหว่างพ่อแม่และเด็กรวมถึงอันตรายต่างๆที่อาจเกิดขึ้นเมื่อพวกเขาถูกแยกออกจากกัน สิ่งเหล่านี้ส่งผลมากต่อจิตใจของเด็กๆและสถานการณ์ไวรัสโรคระบาดที่เด็กส่วนใหญ่ของโลกกำลังเผชิญอยู่ แม้ว่าจะต้องอยู่ร่วมบ้านกับพ่อแม่เป็นเวลานาน แต่กลับจะต้องแยกขาดจากเพื่อนและคุณครูและคนอื่นๆ เหตุการณ์เหล่านี้จะส่งผลกระทบต่อเด็กๆอย่างไร เรายังไม่มีทางรู้ได้เลยในรายละเอียดนะคะ เพราะว่าการทดลองดังกล่าวก็ยังดำเนินไป เนื่องจากวิกฤตการณ์นี้ไม่รู้ว่าจะมีจุดสิ้นสุดเมื่อไหร่งานวิจัยอีกชิ้นหนึ่งค่ะของเจมส์โคนศาสตราจารย์ทางด้านจิตวิทยาของ University of Virginia กล่าวว่าเด็กอายุน้อยที่อดเล่นกับเพื่อนๆ อาจจะสร้างผลกระทบได้อย่างชัดเจน เนื่องจากการเล่นกับเพื่อนส่งเสริมจินตนาการและก็พัฒนาการทางด้านความคิด ผู้ใหญ่เองก็อาจจะไม่ใช่เพื่อนเล่นที่ดีของเด็กๆนะคะ แล้วผู้ใหญ่ก็มีสิ่งอื่นๆที่ต้องทำมากมาย ยิ่งเด็กที่เป็นลูกคนเดียวก็อาจจะมีความอ่อนไหวในประเด็นเหล่านี้เป็นพิเศษ เพราะฉะนั้นผู้ปกครองและคุณครูจะต้องช่วยกันดูแลเด็กกลุ่มนี้ มากๆเลยนะคะ นอกจากนั้นศาสตราจารย์ด้านพัฒนาการของมนุษย์และกระบวนการวิจัยเชิงปริมาณจาก University of Maryland Kenneth Rubin ก็ยังกล่าวว่าเด็กจำเป็นต้องมีเพื่อนเพื่อที่จะช่วยให้พวกเขาสามารถพัฒนาทักษะทางด้านสังคม ความรู้สึกผิดชอบชั่วดี รวมถึงคุณธรรมจริยธรรมต่างๆ การเล่นกับเพื่อนเป็นการสร้างปฏิสัมพันธ์และทำให้เด็กๆได้รู้จักการสร้างความสัมพันธ์ แต่เมื่อเด็กอยู่บ้านแล้วก็สูญเสียโอกาสเหล่านี้ไปทั้งหมดก็อาจจะส่งผลต่อพัฒนาการทางด้านมนุษยสัมพันธ์ อาจจะได้สื่อสารแค่คนที่อยู่ในครอบครัวเดียวกันนะคะ นอกจากนี้ยังมีงานวิจัยจากอาเยนสโตรกนักประสาทวิทยาทางด้านการเรียนรู้ ยืนยันว่าเด็กที่เคยอยู่ในศูนย์ดูแลเด็กเล็ก มีคุณครูที่เอาใจใส่ จะสามารถสร้างปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนได้ดีกว่าเด็กที่อาจจะอยู่กับครอบครัวหรือว่าไม่เคยเข้าศูนย์ดูแลเด็กเล็กมาก่อนเลย งานวิจัยชิ้นนี้นะคะ พบว่าเด็กอายุ 5 ขวบที่สื่อสารด้วยอวัจนภาษา หรือว่าภาษาท่าทางกับเด็กอื่นๆที่มีอายุแตกต่างกันเนี่ยเด็กๆเหล่านี้สามารถที่จะสื่อสารได้ดีกว่า แล้วก็พบว่าเด็กที่อยู่ในศูนย์ดูแลเด็กเล็ก มีคุณครูแล้วก็เพื่อนๆเนี่ยจะสามารถสร้างสรรค์มีปฏิสัมพันธ์ แล้วก็สื่อสารด้วยท่าทางแล้วคำพูดได้ดีกว่าเด็กกลุ่มอื่นๆนะคะ ในสถานการณ์ที่ต้องอยู่บ้านด้วยกันนานๆไปอย่างนี้ ผู้ปกครองอาจจะพบว่าเราจะต้องรับมือกับเด็กๆในหลายเรื่องเป็นความท้าทายที่มากขึ้น เพราะว่าท่านทราบไหมคะว่าสมองส่วนหน้าของพวกเขายังพัฒนาได้ไม่เต็มที่ ดังนั้นเด็กๆไม่สามารถควบคุมอารมณ์ตัวเองได้อย่างมั่นคงเพียงพอค่ะ พ่อแม่อาจจะต้องหมดแรง เพราะว่าจะต้องคอยช่วยเหลือเด็ก แล้วก็ช่วยพวกเขาในการควบคุมอารมณ์ โดยไม่มีคนอื่นๆ เช่นคุณครูหรือว่าญาติๆหรือว่าพี่เลี้ยงในศูนย์ดูแลเด็กมาช่วยแบ่งเบาภาระในเรื่องนี้เลย J. Belsky นะคะ ศาสตราจารย์ทางด้านพัฒนาการของมนุษย์จาก University of California Davis กล่าวไว้ว่าเด็กที่เป็นลูกคนเดียว หรือเด็กที่ไม่สามารถเข้ากันได้ดีกับพี่น้องก็จะมีความเปราะบางทางอารมณ์มากกว่าเด็กกลุ่มอื่นๆ เพราะฉะนั้นผู้ปกครองก็อาจจะต้องสังเกตให้ดีๆนะคะ เพราะเด็กมีแนวโน้มจะมีความกังวลใจได้ง่าย เปราะบางมากขึ้น ดังนั้นนะคะ เด็กเหล่านี้อาจจะกลายเป็นเด็กที่ขี้เหงาและไม่สามารถที่จะแสดงความรู้สึกออกมาได้ตรงๆจึงเป็นกลุ่มเด็กที่เราควรให้ความสนใจ แม้ว่าเทคโนโลยีจะเป็นเครื่องที่จะมาช่วยเหลือทำให้เราได้ใกล้ชิดกันมากในช่วงที่ต้องห่างไกลกัน แล้วก็ใช้มาตรการที่เรียกว่า social distancing กันอย่างนี้นะคะ ครูหรือว่าผู้ใหญ่เองจะสามารถพูดคุยปาร์ตี้อะไรผ่านโปรแกรมคอมพิวเตอร์ซอฟต์แวร์ต่างๆ แต่สำหรับเด็กๆแล้วผลในเรื่องนี้ไม่เหมือนกันนะคะ วิกฤตการณ์ COVID-19 ทำให้เราตระหนักถึงความสำคัญของผู้คนรอบตัวเรา ไม่ใช่แค่พ่อแม่ผู้ปกครองเท่านั้นที่จะเป็นคนสำคัญ แต่ก็ยังมีเพื่อนๆญาติๆพี่น้องคุณครูและคนอีกมากมายที่จะช่วยเหลือเด็กๆในเรื่องการเรียนรู้นะคะ เพราะฉะนั้นแม้ว่าจะเป็นสิ่งที่น่ากังวลใจ แต่ EDUCA ก็พร้อมที่จะเรียนรู้และให้กำลังใจผู้ปกครองและคุณครูทุกท่านนะคะ โดยจะนำเคล็ดลับและหลักการคำแนะนำในการดูแลเด็ก โดยเฉพาะเด็กเล็กๆ มาฝากท่านอย่างต่อเนื่อง ในวันนี้ก็คงจะเป็นประเด็นสำคัญที่ทำให้ท่านรู้ว่าเหตุการณ์วิกฤตในครั้งนี้จะสร้างผลกระทบต่อพัฒนาการทั้งเรื่องจิตใจอารมณ์สังคมกับเด็กมากนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ฟังมาถึงตรงนี้ และถ้าเกิดท่านมีไอเดียที่น่าสนใจหรือแหล่งเรียนรู้ดีๆอื่นๆ ที่จะมาแชร์แล้วก็ช่วยเหลือในเรื่องการดูแลเด็ก ก็สามารถส่งความคิดเห็นหรือว่าแนวทางของท่านมาแลกเปลี่ยนกันได้ ฝากติดตาม EDUCA ได้ที่ www.educathai.com และยังมี Facebook และ LINE แอดด้วยนะคะ ฟังกันต่อเนื่องติดตามได้ที่ EDUCA Cafe Podcast ทาง Podbean และ YouTube แล้วพบกันใหม่ในโอกาสต่อไป สวัสดีค่ะ